สวัสดีครับผม Pingping By THUNDERSOUND นะครับวันนี้นะครับผมก็รับออเดอร์มาครับนะครับนะฮะจัดชุดมินิไปนะครับนะฮะเดี๋ยวมารับชมนะครับรับฟังกันนะครับว่าจัดรุ่นไหนไปจวดๆกันที่จังหวัดไหนนะครับนะฮะ นี่ครับ รุ่น ที ดี หนึ่งพันสองร้อย นะครับนะฮะ รับออเดอร์มาจากพี่สุวิทย์นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับนะฮะก็เป็นสินค้าสองชิ้นนี้เลยนะครับที่ผมจะจัดส่งไปให้นะครับก็พี่สุวิทย์นะครับนะฮะก็จัดไปหนึ่งชุดนะครับนะฮะมี Mix A-ONE เจ็ด Channel นะครับนะฮะเชื่อมบลูทูธได้นะครับแล้วก็ เป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับเก้าสิบเก้าโปรแกรมนะครับตัวนี้นะครับนะฮะระบบเสียงดีมากนะครับแล้วก็ ที ดี หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งแท่นนะครับนะฮะ ที ดี หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งแท่นนะครับนะฮะ ชุดนี้นะครับทั้งหมดนะครับสองชิ้นนี้นะครับสองรายการนะครับราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับนะฮะก็เอาไปจวดๆกันที่นี่ครับจังหวัดสุรินทร์นะครับต้องขอบคุณพี่สุวิทย์มากๆนะครับที่ไว้ใจผมนะครับพี่เขาก็โอนเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันนะครับว่าแนวเสียงเป็นยังไงนะครับนะฮะก็ตอนนี้ผม test นะครับ test ขับรวมนะครับใช้รุ่น หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้นะครับ ขับทั้งหมดตู้สี่ใบนะครับนะฮะชุดสองคูณสองนะครับนะฮะข้างล่างเป็นเบสสิบห้านิ้วนะครับข้างบน เป็นกลางกลางแหลมสิบห้านิ้วนะครับนะฮะนะฮะใช้ ที ดี หนึ่งพันสองร้อย แท่นเดียวขับหมดเลยนะครับเล่นแบบรวมนะครับนะฮะเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันนะครับนะฮะ นะครับ นี่ครับ
សួរនាងអើយតើស្រីស៊ូសួយដល់នាងស៊ូតើសួរអើយតើស្រីស៊ូសួយដល់នាងស៊ូនាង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 តោពូក្នុងពីរបីប្រូសាណាក្នុងនាងអើយបាត់ពីអ្វីចប្រូសាសុំមកយកតបែអូបងផងនាងងា បងសុំមកយកតបែអូបងផងនាងងាបាត់ពីរបីប្រាសាបងសិនដល់ណាឡើងចូលសួន បងបងអើយបងសិនដល់ណាឡើងចូលសួននេះ ร่วมสนุกกันเต็มที่เลยนะครับผมนะวันนี้นะ เดินหน่อยจากสรูนเลยเฮ้ย เฮ้ยนะกับสรูนเนี่ย
สรูลอย่างหน้าเต้มองเลย
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
จังไหนคะ
นกแต่แต่กินกับไปมักม่วง ไงต่อ ซอยซอยพี่น้องครับซอย สาวสามหน่อยบ่หูจักมามา บัดไดผัวมาไอ้จ๋าขอไว้ไว้ว่าสัน
โอ้ยโน่
อันนี้กาวาซอย ซอยอีกได้บ่
ได้อยุค่ะ
นิดเดียวพอ เย้
นะฮะเป็นไงกันบ้างครับนะฮะอยากลั่นแบบนี้นะครับนะฮะทักกันเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ สินค้าผมมีพร้อมส่งนะครับ โอนจริงส่งจริงนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ก็ชุดนี้เอาไปจดๆกันที่จังหวัดสุรินทร์นะครับนะฮะจัดให้กับพี่สุวิทย์นะครับนะฮะรอรับสินค้าได้เลยนะครับ ต้องขอบคุณพี่สุวิทย์มากๆครับ ที่ไว้ใจผมนะครับนะฮะ มาอุดหนุนกันนะครับนะฮะรอรับสินค้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้วันนี้เลยนะครับ เป็นสินค้าชิ้นนี้เลยนะครับ ที่ผมจะเทสจัดส่งไปให้นะครับนะฮะก็ชุดนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับนะฮะ โอนจริงส่งจริงครับนะฮะก็ จากลั่นๆแบบนี้นะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก สอง เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ Pingping By THUNDERSOUND นะครับนะฮะ ก็ฝากพี่ๆนะๆทุกท่านด้วยนะครับ รักกันชอบกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ